อาบน้ำเร็ว
Take a shower quick.
ๆอือหือ
Always be yourself.
คนเราควรจะเป็นตัวของตัวเองเสมอ แม่น้องแอนทวินขอให้เพื่อนๆมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ และขอขอบคุณที่เข้ามาใช้เวลาร่วมกันในทุกๆนาทีนะคะ
Mom, why are you so sad?
แม่หิวขนมลูก
I know what we could do. We can make taro bread. We have the dough and we have taro.
อ๋อพายเผือก ใครจะช่วยแม่ทำไหมลูก โอเค สวัสดีค่ะ ทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้องแอนทวินอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะทำนะคะพายเผือกค่ะของโปรดของพวกเรานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าพายอันนี้มันเป็นพายสำเร็จรูปแล้วค่ะ เราไปลงมือทำด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ
เริ่มต้นด้วยนะคะ หั่นเผือกให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปนึ่งค่ะ เมื่อหั่นเสร็จเราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็ตั้งไฟนึ่งเลยค่ะ จนเผือกสุกแล้วก็นิ่มแบบสุดๆ จะได้ขยี้ง่ายนะคะ พี่คายก็ไปตัดอ้อยหลังบ้านมาค่ะ เมื่อเผือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาขยี้เผือกให้ป่นค่ะ แต่เราต้องทำตอนที่มันร้อนๆอยู่นะคะ จะได้ขยี้ได้ง่าย ๆ ค่ะ
เราไม่ต้องทำหวานมากเนอะเพราะว่าเราชอบมันๆใช่ไหมลูก
No. I like to be super sweet.
อ้าว
เราทำง่ายนะคะ เพราะว่าเราแบบว่านึ่งไว้จนเปื่อยเลย เมื่อเราขยี้เผือกเสร็จค่ะ เราก็มาใส่เนยนะคะ ปริมาณก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ จากนั้นก็เกลือนิดหน่อยนะคะ แต่เราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เราจะใส่นมข้นหวานแทนค่ะ เพราะน้ำตาลบ้านเราหมดนะคะ จากนั้นก็คนจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดีนะคะ เพราะว่าเผือกมันสุกอยู่แล้วค่ะ แค่ร้อนๆนะคะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องเอาไปอบอีกรอบหนึ่งค่ะ เราก็แค่กวนพอเป็นพิธีนะคะ
ไปไหนล่ะ
Eating this in my own time.
พองแน่งานนี้
เผือกก็คงจะใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพี่ฟินพี่คายกินไม่หยุดนะคะ
I know her name.
อร่อยไหมล่ะ ดูทำหน้าค่ะ น่ากลัวใครน่ากลัวมากเลยอะ
Give me all of it. Give me all of it.
โน่เดี๋ยวจะทำเผือกเลย
เราต้องรอให้เผือกเย็นสนิทก่อนนะคะ ก็ประมาณ 3-40 นาทีค่ะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราเอาไปทำเลยนะคะ อาจจะทำให้ตัวพายแป้งเนี่ยมันเละได้ค่ะ
พามาสำรวจหลังบ้านสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ส้มจี๊ดปีนี้ได้กินเป็นปีแรกนะคะ เต็มหลังบ้านเลยค่ะ แดดดี้ลองชิมไปแล้วหนึ่งลูก แต่แม่ยังไม่ได้ลองชิมเลย
Ooh la la.
ต้นไม้ก็ยังจะดูแห้งแล้งอยู่นะคะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกเลยค่ะ ที่แบบว่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วค่ะ ก็คืออากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะเริ่มจะแบบว่า สบายๆไม่ค่อยหนาวมาก แต่ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ แต่เมื่อกี้นะคะ เราดูพยากรณ์อากาศค่ะ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็จะหนาวอีกแล้วค่ะ มันก็แล้วแต่นะคะ และเนื่องในวันนี้นะคะ ที่อากาศสดชื่นและแจ่มใสค่ะแม่น้องนะคะ ก็เลยจะมาเล่นเกมกับพี่ฟินพี่คายค่ะ ระหว่างรอให้เผือกเย็นด้วยนะคะ เราจะมาเล่นเกมอะไรกันลูก
Thai versus English?
Yeah ภาษาไทย vs ภาษาอังกฤษนะคะ ว่าพี่ฟินพี่คายเวลาที่แม่น้องพูดภาษาไทยเนี่ย เขาจะแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าเข้าใจความหมายถูกต้องหรือเปล่า เอาไหม ยะ ดูทำหน้าเข้า ไอวี่เต็มจอเลย ออกก่อน ผ้าคีริ้วของแม่ผ้าคีริ้วของแม่ จะเริ่มอย่าง
Yeah!
ดูทำท่า เอาคำแรกเลยนะ กินข้าวเร็วๆ
Eat your food very fast.
โอ้เกิด กินน้ำเยอะ
Drink water a lot.
ๆอย่า
Wow.
พรุ่งนี้จะตื่นนอนกี่โมง
Tomorrow, what time do you want to wake up?
Yes
แม่ปากหอมหรือปากเหม็น It smells bad.
คืนนี้ใครจะนอนกับแม่
Tonight, who will sleep with you?
โอ้โห ได้ทุกคำเลย กินผักก่อนกินข้าว
Eat vegetables before you eat dinner.
โอ้โห no no ไม่ใช่ before
Eat food.
yeah แม่คิดถึงคุณยาย
I miss my mom.
กินข้าวให้หมดนะวันนี้ไม่งั้นไม่ต้องกินขนม
Eat all your food or else you will not get to eat your snack.
เย้ <laughs> ฟินกับคายรู้ทุกอย่างเลย นี่นะคะก็เป็นแบบว่าภาษาไทย vs ภาษาอังกฤษง่ายๆ เท่าที่แม่น้องนึกออกตอนนี้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ วันหลังเราจะมา vs กันใหม่ใช่ไหมลูก ตอนนี้นะคะเผือกอาจจะเย็นแล้วค่ะ เราไปทำพายเผือกกันต่อเลยนะคะ
เราก็มาคลี่แป้งพายนะคะ ตอนแรกว่าจะทำแผ่นเดียวค่ะ แต่ดูไปดูมานะคะ อาจจะต้องทำ2แผ่นเลยค่ะ เพราะว่า1กล่องที่เราซื้อมามี2แผ่นนะคะ เราเอาออกมาจากช่องแช่แข็งค่ะ แม่น้องวางแรงนะคะ มันก็เลยหักค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำอย่างที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ ทำไปแบบหักๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาแบ่งเผือกกวนคนละครึ่งค่ะ
คลายไส้ไม่พอแล้วเนี่ยไส้น้อยเอาของฟินมาแบ่งหน่อย โอเค
ก็หมดแล้วของคายน่ะมัวกินอยู่นั่นเนี่ย เมื่อเราทำการกระจายเผือกไปทั่วแผ่นนะคะ จากนั้นค่ะเราก็มาค่อยพับนะคะม้วนๆค่อยๆทำค่ะ เพราะว่าพายมันบางมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะแตกได้ง่ายค่ะ ของแม่น้องก็แตกหน่อยๆนะคะ จากนั้นก็เอามาหั่นตามไซส์ที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอามาทาไข่บางๆนะคะ เวลาเอาไปอบแล้วออกมาแล้วจะได้ดูเป็นสีทองน่ารับประทาน
จากนั้นก็ตั้งไฟ 400 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ หรือ 200 องศาเซลเซียสนะคะ อบประมาณ 12-15 นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าจะเป็นสีทองนะคะ วันนี้นะคะ พี่ฟินก็ไปเด็ดฟักทองหลังบ้านมาลูกใหญ่มาก
It's a baby one.
<laughs> ต้นตายไปหมดแล้วนะ เบามากเลย ฟินจะกินไหมลูก เพราะว่าเราปกติจะชอบฟักทองมาก เลย
Let me cook it.
<laughs> แต่จุกมันแห้งแล้วว่าแห้งมากๆเลยอ่ะ มันเกิดมานานแล้วนะคะ หลายเดือน แล้วว่าแต่มันไม่เคยโตเลยอ่ะ
What is this?
สุกแล้วค่ะ พายเผือกของพวกเรานะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ แป้งพายสำเร็จรูปที่นะคะ ดูกรอบมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นชั้นๆนะคะ
ฟินอะไรปะเอาไปแบ่งให้ daddy แล้วหาไปแล้ว
ช่วง Behind the Scene กว่าจะแสดงได้เล่นเอาเหนื่อยค่ะ
Mom, why are you so sad?
แม่หิวขนมลูก
Hey yo.
ฟิน why you make the sound?
Hello, everybody. Welcome to Mom, why are you so sad?
แม่หิวขนมลูก
ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Enjoy your day.